สวัสดีค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็น พระธาตุจอมสักนะคะ ซึ่งสร้างในสมัย พระเจ้าพังคราช ซึ่งเป็นหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านเดินวน รอบองค์พระธาตุนะคะ มีความสวยงามมากเลยนะคะ มีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์แบบล้านนานะคะ สวยงามมาก วันนี้อากาศดีมาก นี่เป็นพระพุทธรูปนะคะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ นี่เป็นอากาศดีมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสีฟ้า นี่เป็นพระพุทธรูปนะคะ น้อมกราบสาธุอนุโมทนามิเจ้าค่ะ นี่เป็นด้านบนเจดีย์นะคะ วิหารนี่เป็นด้านบนเจดีย์ มีความสวยงามวิจิตรการตามากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพา เข้าไปดูด้านในนะคะ องค์พระธาตุ นี่นะคะ พระเจดีย์องค์นี้ พระเจ้าพังคราชเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างเมื่อพ.ศ. 1498 นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สาธุ สาธุ สาธุ